Toyota Yaris ปี สองพันเจ็ด หนึ่งจุดห้า อี ออโต้ รถซิ่ง ห้า ประตู ราคาตู้เย็น ล้อแม็กซิ่งพร้อมยางใหม่ สี่ เส้น ของแต่งเพียบ ไฟหน้าซีนอนขับหล่อได้เลยครับ มีเรือนไมล์วัดรอบจาก Defi ห้า ตัวด้วย ภายในเนี้ยบพวงมาลัยโมโม่ เบาะสะอาดไร้รอยขาดใช้รักษามากครับ คอนโซลสวยมีวิทยุรองรับ ยู เอส บี ได้เลยครับ ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวางเบาะปรับพับได้เลยนะฮะ ห้องเครื่องถือว่าจัดเต็มมีกรองเปลือย และอะไรอีกเยอะเลยครับ พร้อมซิ่งได้เลย